เช้าชวนชมวันนี้ค่ะลูกหนูพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คุ้มวิมานดินค่ะที่นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับการปั้นตุ๊กตาดินเผานะคะนอกจากเป็นแหล่งการเรียนรู้แล้วนะคะเขายังมีให้เราได้ทดลองปั้นจริงๆด้วยนะคะรายละเอียดส่วนอื่นๆในคุ้มวิมานดินนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ คุ้มวิมานดินตั้งอยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรที่นี่เปิดมาได้ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเมื่อ สอง ปีมานี้เอง ภายในพื้นที่ แปด ไร่ของคุ้มวิมานดินได้แบ่งพื้นที่ออกมา สามถึงสี่ ไร่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินไปกับการเดินเล่นในสวนมะม่วงหรือจะเข้าไปชมบ้านดินที่ปั้นขึ้นมาจากดินล้วนๆซึ่งคุณสมบัติเด่นของบ้านดินก็คือหากอากาศด้านนอกร้อนภายในบ้านดินจะเย็นแต่หากนอกบ้านเย็นภายในบ้านจะอุ่นค่ะ แต่กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุดก็คือการปั้นดินค่ะ คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี่นะคะคือโรงปั้นค่ะเวลานักท่องเที่ยวมาถึงที่นี่ก็จะเป็นส่วนของไฮไลท์เลยนะคะเราก็จะมาปั้นดินกันตรงนี้เป็นชิ้นงานชิ้นเดียวที่มีอยู่ในโลกนะคะ พี่ไหนคะวันนี้จะสอนลูกหนูปั้นเป็นอะไรดีคะ
เออปั้นเป็นแกะแล้วกันค่ะง่ายๆค่ะแกะ
แกะ ใช่ไหมคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ปั้นก็มีดินเหนียวของคุ้มวิมานดินเองไม้เสียบลูกชิ้นสำหรับตกแต่งและสองมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ขั้นตอนการปั้นแกะก็คือปั้นดินเป็นลูกกลมเท่าผลส้มสองลูกจากนั้นตีให้แบนแล้วก็จับให้โค้งเป็นทรงคล้ายถ้วยแล้วก็นำทั้งสองส่วนนี้มาเชื่อมติดกัน เมื่อเชื่อมเสร็จนำไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปหลายๆครั้งเพื่อทำให้ดูเหมือนขนแกะค่ะ จากนั้นในส่วนหัวแกะก็ทำเช่นเดียวกันแต่ทำขนาดเล็กลงมาหน่อย เชื่อมทั้งส่วนหัวและตัวให้ติดกันโดยใช้ดินเหนียวพันรอบคอค่ะเสร็จแล้วก็เติมแขนขาปั้นลูกตาปั้นหูเติมปากจมูกแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถ้าจะให้ดีเมื่อปั้นเสร็จแล้วก็ควรที่จะทิ้งชิ้นงานเอาไว้ที่นี่สองสัปดาห์ให้เจ้าหน้าที่นำไปเข้าเตาเผาให้เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบจากนั้นทางคุ้มวิมานดินก็จะจัดส่งให้เราทางไปรษณีย์หรือจะเดินทางมารับเองก็ได้ค่ะ นอกจากจะได้สนุกกับการปั้นดินแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะรอนานถึงสองอาทิตย์เขาก็จะมีตุ๊กตาปั้นดินแบบนี้จำหน่ายสำเร็จรูปด้วยนะคะอย่างตัวนี้ตัวละแปดสิบบาทซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้เช้าชวนชมหมดเวลาลงไปแล้วนะคะครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆให้ชมอีกต้องคอยติดตามค่ะวันนี้ลูกหนูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ